สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามังกรนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมอว่าจะมาพูดคุยกับคนที่ชอบดูดวงในลักษณะลัคนาราศีก่อนอื่นทุกคนต้องทราบนะคะ การดูดวงลัคนานั่นหมายความว่าดวงของคุณมีเวลาเกิดที่แน่นอน แล้วคุณก็รู้เวลาเกิดเวลาตกฟากที่แน่นอนก็จะดูลัคนาได้ ชาวลัคนาราศีมังกร หรือลัคนามังกร คลิปนี้จะเป็นคลิปดูดวงภาพรวมประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 2021 นะคะ เรามาดูกันนะว่าชาวลัคนามังกรดวงของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มในตัวตนความเป็นตัวตนของคุณก่อนนะคะ ไพ่ในเรื่องของไพ่การเงินทับดวงแบบนี้ ไพ่ของการมีความสุขนะคะ ทับดวงแบบนี้นั่นหมายความว่าดวงของคุณนะในเดือนกุมภาพันธ์จะมีเรื่องเงินเงินทองทองให้คุณได้พึงพอใจอยู่แหละ ตัวของคุณเองฐานทรัพย์ของคุณอาจจะมีเงินอยู่ในเวลานี้จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนานะคะ แต่หมอวาดบอกไว้ก่อนว่าการดูดวงแบบลัคนามังกรเนี่ยคือคุณมีลัคนามังกรแต่ความแตกต่างคุณนะคะ ก็ยังมีเรื่องของนักษัตรมีเรื่องของวันเกิดนะคะ มีเรื่องของวัยวุฒิแล้วก็คุณวุฒิบุญกุศลหนุนดวงชะตามันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นฝาแฝดก็ยังไม่เหมือนกันเลย ดังนั้นเปิดใจกว้างๆนะคะ คลิปนี้ไม่ระบุตัวตนเป็นใครเป็นภาพรวม ถือว่าเป็นดวงที่ดีค่ะ ถือว่าเป็นลัคนาชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะคะ การเปิดดวงแบบนี้เรียกว่าการเปิดดวงแบบจักรราศีโบราณนะคะ จักรราศีโดยอาศัยไพ่ยิปซีชี้นำทางในเรื่องของมุมมองในการพยากรณ์นะคะ เจ้าชะตาในเรื่องของนิสัยพฤติกรรมอาจจะมีเรื่องการจ่ายเงินมือเติบนะคะ ด้วยคุณจะมีเงินมากเงินน้อยไม่รู้แต่เดือนกุมภาพันธ์จะมีการจ่ายเงินมือเติบ ในเรื่องของการซื้อของกิน การเฉลิมฉลอง การไปกินเลี้ยงสังสรรค์ หรือว่าการ meeting ในหมู่คณะเพื่อนสนิทมิตรสหายกลุ่มเล็กๆ หรือการใส่ซองร่วมงานแต่งงาน มีดวงของการจ่ายเงินมากขึ้น และภาพลักษณ์ของคุณจะดูเป็นคนมีตังค์นะคะ ภาพลักษณ์ดูเป็นคนมีตังค์ดังนั้น ไม่แปลกค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีเกณฑ์ถูกคนอื่น ซึ่งอาจจะเป็นพวกคู่ค้า หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าลงทุนทำธุรกิจด้วยกัน หรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายมาหยิบยืมมาขอยืมเงินนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะให้หรือไม่ให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการโดนหยิบยืมเงินเกิดขึ้นแล้วปฏิเสธยาก เพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายกันนะคะ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอย่างที่บอกมันเกื้อหนุนกัน แต่คุณก็เป็นดาบสองคมเนาะพอเราดูมีตังคนก็อยากจะเข้ามาเกาะมาขอหยิบยืมเรา แต่ถ้าคุณใจแข็งไว้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้นะคะ การเงินถือว่าใช้ได้ แต่คุณจะหยิบจ่ายตัวคุณเป็นนายเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเงินมีโอกาสออกตลอดเวลา ถ้าคุณ ตนีทีเหนียวขอใช้คำนี้นะคะเงินก็จะอยู่ในคลังทรัพย์ของคุณแต่ถ้าคุณไม่ตนีทีเหนียวคุณให้คนอื่นยืมคุณใช้จ่ายตามใจปากตามใจอยากตามใจกิเลสก็มีโอกาสที่จะใช้จ่ายเงินค่อนข้างหนักในช่วงต้นเดือนเหมือนกันนะคะแต่เป็นคนใจแข็งอยู่ถือว่าใช้ได้นะคะซื้อของให้ตัวเองซื้อยากซื้อของให้คนอื่นซื้อง่ายเอ๊ะยังไงกันด้วยความเกรงใจหรือเปล่านะเราไปดูในเรื่องของสังคมพี่น้องนะคะโชคชะตานำพาให้ดวงชะตาเนี่ยในเกณฑ์ในช่วงของกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะมีเกณฑ์ว่าคุณหรือว่าพี่น้องของคุณใครเป็นลูกเดี่ยวโชคดีไปใครเป็นลูกที่เกิดมา2คนขึ้นไปนะคะมีกลุ่มก้อนในเรื่องของเครือข่ายของลูกๆนะคะจะมีเกณฑ์ระดมทุนในเรื่องของการลงขันร่วมกันในการเปลี่ยนแปลงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือมีการช่วยเหลือเกื้อกูลน้องๆให้มีการศึกษาที่เพิ่มขึ้นหรือมีการซื้ออะไรเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของการศึกษาและอนาคตเปลี่ยนแปลงบ้านซ่อมแซมบ้านก็จะมีการลงขันเกิดขึ้นนะคะในช่วงของเดือนกุมภาเนาะ ทีนี้เราไปต่อในเรื่องของมารดาบิดากันบ้างมารดาเนาะนะคะรากฐานครอบครัวถือว่าใช้ได้ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างมีโอกาสถ้าบางดวงบางวาสนาหมอว่าไม่ได้ระบุนะคะเพราะว่าจะมีคนค่อนข้างหลากหลายอายุจะมีเกณฑ์ว่าชาวลัคนาราศีมังกรนะคะบางเกณฑ์บางดวงบางวาสนามีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินมรดกจากมารดาของตัวเองจากบุคคลอันเป็นที่รักเพศหญิงหรืออาจจะเป็นพี่สาวน้าสาวอาสาวนะคะหรือคุณย่าคุณยายนะคะคุณแม่อาจจะมีของขวัญของกำนันอะไรให้คุณเป็นพิเศษมีความรักมีความเอ็นดูให้คุณเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ของชาวราศีมังกรของชาวลัคนามังกรมีแนวโน้มว่า เพศหญิงจะค่อนข้างให้คุณไม่ว่าคุณจะติดต่อธุรกิจการค้าการขายหรือทำงานอะไรก็ตามแต่เพศหญิงจะค่อนข้าง support และสนับสนุนให้คุณไปในทิศทางที่ดีนะคะหรือให้คำแนะนำที่ดีแบ่งทรัพย์สินมรดกให้คืนหนี้คืนสินให้กับคุณโอ้ยมีโอกาสที่ดีเลยทีเดียวเพศหญิงนะคะเพราะฉะนั้นเพศหญิงให้คุณมากกว่าเป็นอริเนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องของคนที่มีครอบครัวบ้างลัคนามังกรบางดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์เรื่องของการมีบุตรแล้วเนาะมีเกณฑ์เรื่องของการมีครอบครัวหมอว่าจะบอกแบบนี้นะคะในเรื่องของคนที่เป็นคู่รักถ้าคุณไม่ระมัดระวังในเรื่องของการ เป็นคู่รักที่ยังไม่พร้อมมีตั้งครรภ์เนาะหมอว่าบอกให้เลยว่าคุณป้องกันดีๆเพราะไพ่ขึ้นมาในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันเราไม่สามารถกะเกณฑ์หรือบังคับโชคชะตาได้แต่เราสามารถป้องกันได้เพราะดวงของคุณมีเกณฑ์จะตั้งครรภ์เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์64นี้มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ถ้าคุณไม่พร้อมต้องระมัดระวังนะคะ กินยาคุมหรือว่าเซฟไว้แต่ถ้าคุณเป็นสามีภรรยาและที่มีความพร้อมอยากมีบุตรอยากมีน้องหมอว่าแนะนำได้เลยค่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่ชะตาดีเด็กที่เกิดมาก็มีราศีปฏิสนธิขึ้นมาในเดือนนี้ก็มีราศีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกายมีเกิดขึ้นมาพร้อมความโชคดีหลายๆอย่างแม้กระทั่งเกิดวันแรกผ่าคลอดวันแรกหรือว่าคลอดธรรมชาติวันแรก จะด้วยวันที่เอ่ยหรือว่าห้องนอนเอ่ยห้องอะไรเอ่ยก็อาจจะ ทำให้ถูกหวยรวยเบอร์ขึ้นมาได้แม้กระทั่งเด็กที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถือกำเนิดเกิดมาตามโชคชะตาชีวิตของเขาอะนะคะก็มีเกณฑ์ว่าจะเป็นที่รักที่เอ็นดู เขาเรียกว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะเป็นเด็กที่มีหัวการค้าเป็นเด็กที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกายและเป็นเด็กที่ถือเวลามาเกิดในท้องของเราถือว่าดีค่ะนะคะแต่ถ้าใครไม่พร้อมต้องป้องกันเนาะทีนี้เราไปต่อในเรื่องของมีคนเกลียดมีคนรักมีคนชอบมีคนเมตตามันไม่แปลกหรอกค่ะที่เราจะต้องมีเรื่องของอริก็คือศัตรูคู่อาฆาตคู่แค้นของเราชาวลัคนามังกร รอบนี้ตามมาตามติดเลยนะคะตามติดเลยเพราะฉะนั้นชาวลัคนามังกรค่ะดวงของคุณมีทรัพย์มีเรื่องของการเงินเป็นสถิตทับดวงอะนะคะนั่นหมายความว่าอริอาจจะมาในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินหรือกู้เงินคุณยืมเงินคุณคุณจะได้คืนไหมไม่ได้คืนค่ะล้มหายตายจากห่างหายไปเลยติดต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวคุณเป็นนายเงินจงระมัดระวังนะคะเพราะว่าดวงของเขามีโอกาสที่จะมาในเรื่องของการหยิบยืมเงินเราเอาหรือว่าต้องการให้เราไปค้ำประกันขอบุ๊กแบงค์เราเพื่อให้เป็นช่องทางในการส่งเงินในด้านมืดด้านมืดก็เป็นได้เพราะฉะนั้นอย่าและดวงของคุณในเดือนกุมภาพันธ์มีเหตุให้ทะเลาะกับ เขาเรียกว่ามีอุปสรรคมีเหตุให้ทะเลาะกับศัตรูนะคะระมัดระวังของหายนะคะระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะการเจ็บไข้ได้ป่วยจะมาในรูปแบบของพวกช่องท้องถุงน้ำดีตับอ่อนกระเพาะอาหารอักเสบหรือว่าทานอะไรแล้วปวดท้องท้องบิดอะไรแบบนี้อันนี้ต้องระมัดระวังมากๆนะคะแล้วก็ใครที่ทำธุรกิจกับเพื่อนสนิทมิตรสหายเนาะแล้วก็ถ้าทำธุรกิจการมีอะไรก็พูดกันตรงๆนะคะระมัดระวังในเรื่องของการวางแผนการเงินการทำงานภายในกลุ่มเพื่อนด้วยบางทีเราอึดอัดใจในเรื่องของความไม่ยุติธรรมการแบ่งเงินไม่ถูกสัดส่วนอาจจะเป็นข้อพิพาทเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้ธุรกิจเรามีปัญหาได้ในอนาคตนะคะทีนี้เรามาถึงในเรื่องของคู่ครองกันบ้างคู่ครอง นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หมอว่าแนะนำว่าความรักของคุณนะถ้าคนที่เป็นคู่สามีภรรยาที่มีการแต่งงานแล้วนะคะก็จะมีมุมมองในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันเกิดขึ้นหรือมีเรื่องของการได้อย่างที่บอกค่ะมีโอกาสได้ทรัพย์สินที่ดินนะคะก็จะมาเรื่องของการแปลขายทอดตลาดหรือว่าคือคุณจะทำอะไรก็ตามมันจะต่อยอดเป็นเรื่องของการเงินทั้งหมดนะคะมีการลงทุนทำอะไรใหม่ๆภายในสามีภรรยาด้วยกันเองนะคะหรือแม้กระทั่งคู่แข่งของคุณก็เริ่มเหมือนดำเนินแผนการจะบทขยี้ในเรื่องธุรกิจกับคุณด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่ามันคู่กันดังนั้น ถ้าใครมีแฟนเป็นคู่ครองก็ระมัดระวังการมีปากเสียงนะคะแต่จะช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการเงินแต่ถ้าเป็นคู่แข่งฝ่ายตรงกันข้ามในธุรกิจวงการเดียวกันนะคะก็มีโอกาสที่เขาจะอัดฉีดโปรโมชั่นเพื่อแซงหน้าคุณแย่งส่วนการตลาดจากคุณได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นจงระมัดระวังคู่แข่ง คนที่เราทำธุรกิจที่ไม่ใช่สามีภรรยาเรานะคะคือคนอื่นนั่นเองต้องระมัดระวังเขาอาจจะคิดไม่ซื่อได้ในช่วงของเดือนนี้แต่อย่างที่บอกเป็นภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงของใครนะคะเรามาดูในเรื่องของ สิ่งที่เราจะต้องเตือนนะคะดวงของคุณมีเขาเรียกว่าใครก็ตามที่เป็นราศีมังกรบางดวงชะตาที่มีเกณฑ์พลัดพรากมาแล้วจากสามีจากภรรยาจากคู่รักจะด้วยเหตุผลของการไปฝึกงานการขยับขยายสาขานะคะจะมีผลว่าดวงของคุณนั้น จะมีโอกาสยังต้องจากกันอยู่จากกันในที่นี้นะคะบางดวงของชาวราศีมังกรลัคนามังกรมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ทำงานทำให้ต้องห่างไกลคนรักมากขึ้นออกฝึกออกงานมากขึ้นนะคะรวมถึงไปเรียนคนละที่คนละทางนะคะก็มีเหตุให้ต้องห่างกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในกลุ่มคนที่ต้องแยกกันด้วยการทำงานนะคะทีนี้ ใครมีลูกตอนนี้บอกได้เลยคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านะคะใครลูกออกมาในเดือนนี้นะคะลืมตาดูโลกในเดือนนี้จะเป็นที่รักจะได้ทรัพย์สมบัติทั้งคุณทางคุณพ่อคุณแม่ทางเราเลยทีเดียวโอ้เด็กคนที่เกิดในเดือนนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ ทีนี้เรามาถึงว่ากันเรื่องของอยากบอกแล้วคะบอกเตือนมาหมดแล้วทีนี้เรามาถึงว่าแล้วสถานการณ์ธุรกิจของคุณล่ะคุณเซฟหมดทุกอย่างและคุณป้องกันคู่แข่งและคุณ เขาเรียกว่าทำอย่างเขาเรียกว่าบริสุทธิ์ใจและยุติธรรมสำหรับการทำธุรกิจกับเพื่อนและทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเตือนก็คือรูปแบบการทำงานของคุณตอนนี้ผลตอบแทนหรือว่าธุรกิจการค้าของคุณอะไรของคุณมันจะเขาเรียกมันจะช้านิดหนึ่งแต่โชคดีที่คุณรักษาสมดุลคือสร้างฐานการเงินไว้ดีแล้วนะคะแต่ตอนนี้มันเกิดภาวะอาจจะเป็นโควิดก็ตามธุรกิจก็ตามเศรษฐกิจก็ตามสิ่งแวดล้อมส่งผลให้ธุรกิจทุกอย่างมันนิ่งแม้กระทั่งของคุณมันก็นิ่งเพราะฉะนั้นคู่แข่งบางคนเนี่ยเขาเลือกที่จะเอาจุดตายของคู่แข่งอีกคนหนึ่งมาสร้างธุรกิจคือคู่แข่งของคุณเนี่ยค่อนข้างแข็งขึ้นมานะคะในขณะที่ของคุณจะช้าและนิ่งเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ต้องอัดฉีดหน่อยนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะต้องเตือนนะคะดวงของคุณเป็นเดือนการเงินถึงคุณจะตะหนี่ถี่เหนียวมันจะมีช่องทางให้เงินของคุณกระเด็นออกมาอยู่แล้วไม่ว่าจะมีการหยิบยืมการ เขาเรียกว่าดำเนินการทางธุรกิจการประคับประคองธุรกิจแต่สุดท้ายมันจะผ่านไปได้ด้วยดีด้วยดวงของคุณนั้นนะคะภาพรวมเนี่ยมันดีมากกว่าแย่เนาะลัคนามังกรดีมากกว่าแย่ดังนั้นขอแค่คุณอุดรูรั่วนะคะในเรื่องของการเงินคุณเป็นนายเงินอุดรูรั่วตรงนี้อย่าให้เงินใครยืมเพื่อเป็นการไม่เสียความโชคดีในเดือนกุมภาแล้วกันเนาะอย่าให้เงินใครยืมอย่างที่เขาเรียกว่าแล้วก็อย่าไปเล่นพาการพนันนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องที่2นะคะก็คือเขาเรียกว่าธุรกิจการค้าทำกับคนที่ไม่ใช่คนในครอบครัวต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็ในเรื่องของคนที่เป็นแฟนกันบางดวงก็มีเกณฑ์ห่างกันด้วยเรื่องของการทำงานและธุรกิจภาพรวมของคุณจะนิ่งหน่อยนะคะจะนิ่งหน่อยในเดือนกุมภาพันธ์อาจจะสู้คู่อริไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องอัดฉีดโปรโมชั่นดีๆนะคะทีนี้เรามาดูการเงินของคุณไพ่การเงินก็ค่อนข้างเด่นแต่ว่ามีเหตุให้ต้องจ่ายมีเหตุให้ต้องมีคนมาหยิบยืมแล้วบางทีมัน มันปฏิเสธลำบาก เช่นงานศพให้ช่วยงานศพให้ช่วยคนป่วย พ่อแม่ป่วยขอยืมเงินได้ไหมมีโอกาสเกิดขึ้นกับดวงของชาวลัคนามังกร ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่า บทสรุปดวงของคุณหมอว่าจะเปิดเพิ่มอีก3ใบเป็นไพ่ชุดที่แปลกตานะคะ เปิดเพิ่มขึ้นอีกสัก3ใบเนาะเดี๋ยวหมอวาดขออนุญาตเป็นตัวแทนหยิบแทนชาวลัคนามังกรนะคะอ่ะหล่นมาเองก็ใช้2ใบนี้เลยล่ะโอ้หล่นมาพอดีเลย หล่นมา4ใบนะคะไพ่ใบนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของคุณของชาวลัคนามังกรในเดือนกุมภานะคะ ใบที่2อุปสรรคมีไว้สำหรับการฝ่าฟันขอให้คุณ safe และขอให้คุณปกป้องและ safe นะคะ แล้วก็ เตรียมแผน2แผน3เรามาระวังการถูกแทงข้างหลังนั่นคืออย่างที่หมอวาดบอกอริอาจจะมาในรูปของการลงทุนทำธุรกิจที่มันไม่ใช่คนในครอบครัวนะคะ ธุรกิจฝ่ายตรงกันข้ามมีการซื้อความลับเกิดขึ้นนะคะมีลูกน้องเราอาจจะคิดไม่ซื่ออันนี้ต้องระมัดระวังโดนแทงข้างหลังและสุดท้ายโลกทั้งใบอยู่ที่คุณแบกเงินทั้งหมดอยู่ที่ตัวคุณถ้าคุณให้เงินเข้าไปแล้วคุณมานั่งเครียดเท่ากับคุณแบกโลกไว้แต่ถ้าเรื่องธุรกิจไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องไปแบกโลกแบบนี้ธุรกิจทุกคนโดนปัญหาทั่วหน้าขึ้นอยู่กับว่าใครจะแข็งใครจะยืนหยัดได้มากกว่ากันเพราะฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของคุณและผลกระทบ ภาพรวมคุณจะต้องไวทำอะไรต้องไวถูกต้องไหมคะทุกคนโดนผลกระทบหมดแต่ใครจะพลิกฟื้นใครจะทำอะไรได้ไวมากกว่ากันตอนนี้เนี่ยค่ะมันน่ากลัวมันตรงกับไพ่คู่แข่งของคุณคือเดทมันมีคนตายมันมีบางธุรกิจที่ตายแต่ธุรกิจของคุณ ก็มันนิ่งด้วยนะแต่ธุรกิจของคู่แข่งของคุณดันมีช่องว่างในการเล่นตรงนี้ทำให้เขาโตกว่าคุณเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องรีบคิดแผนแล้วนะคะและระมัดระวังเรื่องของการโดนแทงข้างหลังคิดไม่ซื่อจากธุรกิจการงานที่คุณทำกับคนอื่นนะคะเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนามังกรแต่บอกตรงๆนะคะภาพรวมดีกว่าไม่ดีคุณรู้ทุกอย่างเพียงแต่จะแก้ไขมันไปแบบไหนแบกโลกแล้วมันทุกข์ค่อยๆคิดไปแล้วกันนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวลัคนามังกรในการดูดวงแบบจักรราศีผสมศาสตร์ทาโร่นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากๆขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการแชร์ใครแชร์ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้หมอวาดลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ